สำหรับโครงการร่วม สอง หลักสูตร วิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาฉุกเฉินการแพทย์ และวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต วิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ ถือว่าเป็นหลักสูตรเฉพาะทางสำหรับนักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์หลักสูตรแรกของประเทศไทยนะครับ โดยเป็นการเรียนใน สอง หลักสูตรด้วยกัน คือหลักสูตรปริญญาตรีสำหรับปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ และหลักสูตรปริญญาโทนะครับ ทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับผม
เอาข้อดีของทั้งสองอย่างมารวมกันนะคะ คือมีความเป็นเฉพาะทางมากขึ้นก็ว่าได้ ตัว Sport Paramed เนี่ยค่ะ ก็คือน้องจะมีความรู้ทางนักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์คือ paramedic นะคะ เป็นหลัก แล้วก็เอาความรู้ทางด้าน sport science อะค่ะ วิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยเข้ามาประยุกต์ด้วย น้องก็จะกลายเป็น paramedic ที่อยู่ที่สนามกีฬาที่ดูแลผู้บาดเจ็บจากการกีฬาเป็นหลักค่ะ เหมือนเป็น specialist ก็ว่าได้ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเราก็ได้เริ่มดำเนินการรับสมัครน้องๆเนี่ยเข้ามาศึกษาในหลักสูตรเป็นปีแรกนะครับ ซึ่งปีแรกนี้เนี่ยเราก็มีการรับสมัครเข้ามาในระบบ ที แคส รอบที่หนึ่ง หรือว่าเป็นรูปแบบของการยื่น portfolio เข้ามาในหลักสูตรนะครับผม โดยนักศึกษารุ่นแรกเนี่ยก็จะเข้าเรียนในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ แล้วก็จะมีการศึกษาในหลักสูตรต่อเนื่องไปใช้ระยะเวลาทั้งหมด ห้า ปี ก็จะสำเร็จการศึกษาเป็นนักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญหรือว่าความรู้ความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาโดยเฉพาะครับ
หลักสูตร Sport Paramed เนี่ยนะคะ เหมาะกับน้องที่มีความชื่นชอบทั้งทางด้านสายวิทยาศาสตร์สุขภาพ และการกีฬาผนวกรวมกัน ด้วยความที่น้องเนี่ยจะต้องมีองค์ความรู้ของ paramedicine ซึ่งจริงๆเราเรียนกัน สี่ ปี บวกกับความรู้ทางวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามา ฉะนั้นเนี่ยน้องที่เหมาะกับด้านเนี้ยก็คือจะเป็นน้องที่มีความสนใจทั้งสองอย่างรวมกันนะคะ เพราะว่า career path ในการประกอบอาชีพอะค่ะ เป็นเฉพาะด้านมากกว่า paramedic ทั่วไปค่ะ
สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยหลักสูตรอยากจะเห็นว่าน้องๆเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจหรือว่ามีแรงบันดาลใจเนี่ยในการเป็นนักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์เนี่ยอย่างไรนะครับ รวมถึงมีความเข้าใจเกี่ยวกับวิชาชีพเนี่ยมากแค่ไหนนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของแรงบันดาลใจในเรื่องของกีฬาครับ ถ้าเราจบการศึกษาแล้วเนี่ยเราไปทำงานเป็นพาราเมดิกหรือว่านักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ที่อยู่ประจำสนามการแข่งขันกีฬาเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีความชอบในเรื่องของการกีฬาร่วมด้วยครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีความชอบกับการกีฬาเลยเนี่ยแล้วเราต้องไปคลุกคลีกับงานแบบนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยไม่มีความสุขในการทำงานหรือว่ามันไม่ใช่ทางของเรา ผมพูดแบบนี้แล้วไม่ได้หมายความว่าน้องๆจะต้องมีความสามารถโดดเด่นทางด้านกีฬานะครับ หรือว่าจะต้องเล่นกีฬาจนถึงขั้น เป็นนักกีฬาทีมชาตินะครับ เพียงแต่ว่าขอให้มีความสนใจแล้วก็ความมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้ในด้านที่เกี่ยวข้องกับการกีฬาร่วมกับปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์เนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้ท่านคณะกรรมการเนี่ยเห็นว่าน้องๆมีความสนใจในหลักสูตรนี้จริงๆครับ
ที่หนูสนใจหลักสูตร Sport Paramedic เพราะว่าหนูชื่นชอบในด้านฉุกเฉินการแพทย์กับในชื่นชอบในด้านการกีฬา หนูจึงมองเห็นว่า Sport Paramedic จึงเป็นสาขาที่ตอบโจทย์หนูในเรื่องการชอบและความถนัด หนูจึงเลือกในสาขานี้ค่ะ
การที่มีนัก paramedic นะคะ ก็จะมีประโยชน์ต่อนักกีฬาในสนามค่ะ เมื่อบาดเจ็บก็จะมีคนช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
ส่วนตัวก็เป็นคนชอบดูบอลดูกีฬาอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราได้ทำงานที่เราอยากทำแล้วก็ทำกิจกรรมที่เราชอบไปด้วยหรือว่าดูแลคนที่แบบเราแบบชื่นชอบอย่างนี้ไปด้วยแบบมันจะแบบดีขนาดไหนเงี้ยค่ะแล้วก็น่าจะทำงานได้เต็มที่มากยิ่งขึ้นค่ะคือหนูจบไปอะอาจจะไม่ได้เป็นไปเป็นแพทย์ข้างสนามหนูอาจจะไปเป็นแบบอาจารย์ซึ่งทำให้พัฒนา Sport Paramedic ได้ขึ้นไปอะค่ะมันมีทางไปต่อเยอะมากในอนาคตเนี่ย Sport Paramedic จะต้องแบบ รุ่งเรืองแน่ๆค่ะแบบบูมดังอะไรอย่างนี้แน่นอนค่ะเพราะว่าเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คนชอบกันนะคะ
พื้นเพของผมเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องของการกีฬาอยู่แล้วนะครับประจวบเหมาะไปอีกกับว่าผมเนี่ยเรียนอยู่ของสายวิทย์คณิตนะครับก็คือชอบในสายของสุขภาพชอบเรื่องของสายสุขภาพที่เกี่ยวกับการกีฬาซึ่งมหาลัยมหิดลเนี่ยครับก็มาเปิดเรื่องของคณะนี้มาพอดีเลยครับเป็นปีแรกก็เลยเกิดความสนใจแล้วก็ชื่นชอบเป็นอย่างมากก็เลยลองสมัครดูครับผม
คือด้วยความที่ Paramedic อะค่ะมันเป็นอาชีพที่เราจะสามารถเข้าไปถึงตัวผู้ป่วยเป็นกลุ่มแรกเลยในสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างสำคัญมากๆเพราะว่าก่อนจะถึงมือแพทย์เนี่ยผู้ป่วยจะต้องได้ถึงมือเราก่อนค่ะมันสำคัญมากเพราะว่าในด้านของความปลอดภัยของตัวนักกีฬาอะค่ะมันควรที่จะมีอาชีพที่มันค่อนข้างจะเจาะจงแล้วก็เข้าไปถึงตัวนักกีฬาได้อย่างทันท่วงทีแล้วก็รักษาดูแลเขาให้ถูกต้องอะค่ะซึ่งก็เป็นอาชีพของทาง Sport Paramedic เนี่ยแหละค่ะ
หนูคิดว่า Sport Paramedic ในอนาคตจะต้องรุ่งแน่นอนค่ะ เพราะว่าประเทศไทยก็มีทีมฟุตบอลเยอะมาก แล้วก็มีการแข่งขันกีฬาเยอะด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งหนูจะไปเป็นนักฉุกเฉินการแพทย์ที่มีความรู้เฉพาะทางที่สนามกีฬาค่ะ
รู้สึกเอ่อตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเป็นหลักสูตรค่อนข้างจะพิเศษครับผมเพราะว่าเป็นเกี่ยวกับทั้งทางด้านของการแพทย์แล้วก็กีฬาโตมาเนี่ยผมก็มีความสามารถแล้วก็เล่นกีฬาฟุตบอลครับผมก็ทำให้ผมเนี่ยสนใจเป็นอย่างมากเพราะว่าสามารถทำทั้งการเรียนแล้วกีฬาทั้งสองอย่างควบคู่ไปด้วยกันได้ครับผม
สำหรับในหลักสูตร เราเรียกว่าเป็น dual degree นะครับ เพราะว่าเป็นหลักสูตรควบระหว่างปริญญาตรีและหลักสูตรปริญญาโทนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเรียนปริญญาตรี สี่ ปีใช่ไหมครับ ร่วมกับต่อปริญญาโทเนี่ยสองปี แต่ว่าในหลักสูตร dual degree ของเราเนี่ยจะใช้ระยะเวลาเรียนทั้งหมด ห้า ปีด้วยกันนะครับ ก็จะล่นระยะเวลาในการเรียนลงมาได้ หนึ่ง ปีนะครับ สาม ปีแรกเนี่ยน้องๆก็จะได้เรียนเกี่ยวกับ วิชาชีพนักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์นะครับตามหลักสูตรปกติเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลผู้ป่วยการดูแลผู้บาดเจ็บนะครับการทำหัตถการต่างๆการซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายนะครับผมซึ่งเป็นวิชาหลักนะครับในหลักสูตรฉุกเฉินการแพทย์ระดับปริญญาตรีนะครับพอก้าวเข้าสู่ปีที่สี่นะครับผมน้องๆก็จะได้เรียนเนื้อหาที่เกี่ยวข้องนะครับกับวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักการออกกำลังกายนะครับการเจ็บป่วยนะครับหรือว่าการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นกับนักกีฬานะครับรวมถึงนะครับในเรื่องของหลักการต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับกับการกีฬาไม่ว่าจะเป็นสรีรวิทยาหรือว่าในเรื่องของไบโอเมคานิกหรือว่าชีวกลศาสตร์นะครับผมก้าวเข้าสู่ปีที่ห้าเนี่ยน้องๆก็จะได้มีโอกาสในการทำงานวิจัยหรือว่าวิทยานิพนธ์นะครับเพื่อนำความรู้สองศาสตร์เนี่ยมาบูรณาการร่วมกันนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับน้องๆก็จะได้มีโอกาสไปฝึกปฏิบัติงานนะครับตามโรงพยาบาลต่างๆเพื่อเติมเต็มทักษะความสามารถของความเป็น paramedic เนี่ยให้เพิ่มขึ้นไปนะครับผม น้องๆที่จบการศึกษาจากหลักสูตรตรงนี้ไปนะครับก็สามารถเป็นหนึ่งในทีมแพทย์สนามนะครับเขาจะเรียกว่าเป็นแพทย์สนามซึ่งมีบุคลากรเนี่ยจากหลากหลายสาขาวิชาชีพทำงานร่วมกันไม่ว่าเป็นแพทย์บุคลากรด้านการแพทย์ฉุกเฉินเช่นนักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์หรือว่ากายภาพบำบัดนักจิตวิทยาก็สามารถไปเป็นส่วนหนึ่งของทีมแพทย์สนามในการดูแลนักกีฬานะครับที่มีอาการเจ็บป่วยฉุกเฉินเกิดขึ้นระหว่างการเข้าร่วมหรือกิจกรรมการแข่งขันกีฬาได้จริงๆ นอกจากนี้ในบริบทของต่างประเทศนะครับ paramedic ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการกีฬาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นในเรื่องของแพทย์สนามเพียงอย่างเดียวนะครับ จริงๆ ในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมี paramedic ที่ดูแลในเรื่องของ Stadium Management ครับไปในการแข่งขันกีฬาใหญ่ๆเนี่ยมีคนจำนวนมากใช่ไหมครับที่มาเข้าชมการแข่งขันกีฬา ก็จะมี paramedic ที่ทำงานเป็น manager ในการบริหารจัดการในงานนั้นๆนะครับ เช่น มาดูเรื่องของว่าถ้าสนามนี้จุคนได้จำนวนเท่านี้เนี่ยควรที่จะต้องมีรถพยาบาล standby ทั้งหมดกี่คัน ทีมแพทย์ประจำจุดต่างๆทั้งหมดกี่จุดจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นการบูรณาการองค์ความรู้ทางด้านการจัดการสาธารณภัย ซึ่งเป็นจุดเด่นอันนึงของหลักสูตร paramedic เนี่ยเข้ามาร่วมในตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสในการทำงานหรือว่าปฏิบัติงานหลังจากสำเร็จการศึกษาเนี่ยหลักๆก็อาจจะเป็นบุคลากรที่อยู่ประจำทีมดูแลเรื่องของการเจ็บป่วยของนักกีฬา หรือว่าอาจจะไปทำงานในส่วนของการบริหารจัดการด้านการแข่งขันกีฬาที่มีเรื่องของการแพทย์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ
ค่ะ นอกจากสายอาชีพที่อาจารย์เจตบอกไปแล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจาก Sport Paramed เนี่ยมันเป็นสาขาใหม่นะคะ แล้วก็เป็นที่แรกที่เดียวในไทย เรายังต้องการอาจารย์บุคลากรนะคะ เพื่อมาพัฒนาแล้วก็ผลิตบุคลากรเพิ่มขึ้นอีก รวมถึงการทำวิจัย ฉะนั้นเนี่ยน้องๆที่สนใจทางด้านวิชาการ สามารถต่อยอดได้ถึงปริญญาเอกนะคะ ในต่างประเทศ และกลับมาเป็นอาจารย์สอนได้เช่นกันค่ะ